ถนนหมายเลขสามเจ็ดห้าครับ มาจากทางอำเภอบ้านแพ้วครับ มุ่งหน้าจะไปถนนพระรามสองครับ แถวนี้ก็จะมีการสร้างสะพานครับ เหมือนเป็นสะพานที่จะ เป็นทางเบี่ยงหรือว่าเป็นสะพานข้ามแยกครับ ที่จะมาจาก ถนนพระรามสองครับ ผิวถนนแถวนี้ก็จะขรุขระครับ ช่องทางการจราจรก็ โดนปิดครับ บีบให้เหลือแค่ ช่องเดียวครับ ก็ต้องค่อยๆ ขับตามหลังกันไปครับ ทางก็ มีหลุมมีบ่อเป็นระยะระยะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นถนนพระรามสองครับ มีเสาตอหม้อโผล่ขึ้นมาครับ แล้วก็มีเริ่มวางคานสะพานครับ ผมก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพระรามสองครับ ถนนหมายเลขสามสิบห้าครับ มุ่งหน้าไปทาง กรุงเทพมหานครครับ ครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศบนท้องถนนอีกเช่นเคยครับ ตอนนี้ผมอยู่บนถนนพระรามสองครับ อยู่ในเขตของจังหวัดสมุทรสาครครับ ก็เป็นบรรยากาศของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เป็นวันสิ้นเดือนครับ ปกติแล้วหนึ่งเดือนก็จะมี สามสิบ หรือว่า สามสิบเอ็ด วันครับ แต่ว่าเดือนกุมภาพันธ์ก็จะมีจำนวนวันน้อยกว่าเดือนอื่นครับ มีแค่ ยี่สิบแปด หรือว่า ยี่สิบเก้า วันครับ โดยปกติเดือนกุมภาพันธ์ก็จะมีแค่ ยี่สิบแปด วันครับ แต่ว่าทุกๆ สี่ ปีครับ หรือว่าเรียกว่าปีอธิกะสุรทินก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งวันครับ เป็น ยี่สิบเก้า วันครับ สำหรับใครที่มีวันเกิดตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ก็จะเสียเปรียบคนอื่นครับ เพราะว่าต้องรอถึง สี่ ปีครับ ถึงจะได้มีการจัดฉลองวันเกิดกับเขาสักทีครับ แต่สำหรับคนที่ทำงานเป็นรายเดือนก็จะ ดีใจครับ เพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์ก็จะสิ้นเดือนเร็วครับ ได้รับเงินเดือนเร็วครับ ประมาณนั้นครับ <laughs> ตอนนี้บนถนนพระรามสองก็จะมีโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ครับ มันก็เลยจะทำให้มีการจราจรที่ติดขัดเป็นบางช่วงครับ แล้วก็ มีข่าวข่าวเกี่ยวกับ อุบัติเหตุ ซึ่งเกิดจากการก่อสร้างเป็นระยะระยะครับ ตอนนี้ผมก็ชิดขวา ขึ้นบนสะพานกลับรถครับ ลอดใต้ คานสะพานที่ยังวางไม่เสร็จครับ อยู่ข้างบนครับ ผมยังไปไม่ถึงสะพานข้ามแม่น้ำแถวที่จะเข้าตัวเมืองสมุทรสาครครับ แต่ว่าผม กลับรถตรงนี้ก่อนครับ ไม่รู้ว่าแถวนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ บางกระเจ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ พอกลับรถข้ามมาอีกฝั่งก็จะ เห็นตอหม้อแล้วก็คาน สะพาน หรือว่าคานที่กำลัง ก่อสร้างถนนครับ อยู่ด้านบนครับ เรียงรายครับ เขาไม่ได้ปิดพื้นผิวการจราจรทั้งหมดครับ ก็คือรถด้านล่างก็ยัง สัญจรไปมาได้ตามปกติครับ อาจจะมีการเสียพื้นผิวการจราจรไปบ้างครับ บางเลนที่อยู่ ใกล้ๆกับการก่อสร้างเสาตอม่อครับ ก็จะมี barrier มาปิดกั้น เพื่อที่จะ ป้องกันอันตรายจากการก่อสร้างครับ ดูแล้วการก่อสร้างมันมีโครงสร้างที่ขนาดใหญ่ครับ ผมคิดว่าคงใช้เวลาอีกนานพอสมควรครับ เพราะว่าการก่อสร้างแบบนี้เราจะทำรีบๆ เร่งๆไม่ได้ครับ เพราะว่ามันต้องคำนึงถึง ความปลอดภัย ไม่ว่าจะเรื่องมาตรฐานของการก่อสร้างครับ แต่ถ้าโครงการนี้สำเร็จ การจราจรบนถนนพระรามสอง แถวนี้ก็คงจะสะดวกสบายขึ้นครับ เพราะว่ามีพื้นผิวการจราจรมีถนนเพิ่มขึ้นมาอีกครับ อยู่ด้านบนครับ แต่ถ้าสร้างถนนเสร็จแล้ว ด้านบนเปิดใช้แล้วก็ยังไม่พอกับการสัญจรของรถยนต์ที่เพิ่มมากขึ้น ก็คงต้อง ขุดอุโมงค์ครับ สร้างอีกเส้นครับ ข้างล่างครับ <laughs> แต่ผมคิดว่าในอนาคตข้างหน้าถ้าโลกเรามีวิวัฒนาการมีเทคโนโลยีที่ ทันสมัยล้ำหน้าเพิ่มมากขึ้น ผู้คนอาจจะ เปลี่ยนแปลงความนิยมที่จะใช้รถยนต์ที่วิ่งอยู่บนถนน หันไปใช้ยานบินหรือว่า ยานโดรนที่ใช้บินอยู่บนอากาศแทนครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะสะดวกสบายมากกว่า แล้วก็ไม่ต้องมา มีปัญหา รถติดให้กวนใจครับ แถมการเดินทางก็อาจจะว่องไวเพิ่มมากขึ้นอีกเยอะครับ ผมก็จะชิดขวาเข้าสู่ถนนเส้นหลักครับ เพราะว่าถ้าขับตาม ถนนเส้นคู่ขนานไปเรื่อยๆ มันก็จะไปเจอ ทางกลับรถใต้สะพานครับ เพื่อที่จะกลับรถ ข้ามไปอีกฝั่งที่จะไปทางอำเภอบ้านแพ้วครับ ก็ข้ามสะพานมาเรียบร้อยครับ ผมก็จะขับตรงไปเรื่อยๆครับ บนถนนพระรามสองถนนหมายเลขสามสิบห้าครับ มุ่งหน้าไปทาง สมุทรสงครามไปทาง เพชรบุรีครับ ถ้าดูในแผนที่ถนนพระรามสองก็จะเริ่มต้นมาจากทาง ดาวคะนองครับ ตรงไปเรื่อยๆไปที่ ไปบรรจบกับถนนเพชรเกษมถนนหมายเลขสี่ครับ แถว วังมะนาว เพชรบุรีครับ ซึ่งเป็นเขตติดต่อระหว่างจังหวัด ราชบุรีและก็จังหวัดเพชรบุรีครับ ถนนพระรามสองก็ถือว่าเป็นถนนเส้นหลักอีกเส้นหนึ่งครับ ที่ผู้คน ทุกวันนี้นิยมใช้ครับ เพื่อที่จะเดินทางลงสู่ภาคใต้ครับ นอกจากจะใช้ถนนเพชรเกษมถนนหมายเลขสี่ครับ แถวนี้ก็ไม่มีการก่อสร้างแต่อย่างใดครับ ก็จะเป็นถนนปกติครับ วันนี้ที่ผมขับมาก็เป็นช่วง สายๆครับ สิบโมง สิบเอ็ดโมงครับ ก็ การจราจร ก็ลื่นไหลตามปกติครับ ผมก็จะชิดซ้ายออกทางคู่ขนานตรงนี้ครับ ทางคู่ขนานแถวนี้ก็จะแปลกๆครับ ต้องสังเกตให้ดีครับ เพราะว่า โดยปกติแล้วทางคู่ขนานมันก็จะต้องมีการจราจรที่ไปในทางเดียวกันกับทางหลักครับ แต่ว่า ทางคู่ขนานตรงนี้ก็ยังเป็นถนนที่สวนเลนครับ วิ่งสวนทางครับ ก็อย่าเผลอไผลครับ ข้ามเลนไปครับ เพราะว่ามันจะมีรถวิ่งสวนทางมาอยู่ตลอดครับ ก็ดูลูกศรเราก็แล้วกันครับ สังเกตดูแล้วแถวนี้ก็จะมีจุดพักรถเยอะครับ มีร้านกาแฟ มีปั๊มน้ำมัน มี ฟาสต์ฟู้ดครับ หลายๆอย่างครับ ตามป้ายที่เห็นครับ ผมก็ยังขับไปตาม ถนนเส้นทางคู่ขนานครับ แต่เป็นทางคู่ขนานที่มีรถวิ่งสวนเลนครับ ก็ขับไปเรื่อยๆครับ คู่ไปตามถนนพระรามสองครับ ถนนหมายเลขสามสิบห้าครับ มุ่งหน้าไปทางจังหวัดเพชรบุรีครับ ไปชะอำไปหัวหินได้ครับ โรงงานจะเยอะครับแถวนี้ โรงงานใหญ่ๆครับ สังเกตดูป้ายก็จะ อยู่แถวนี้เยอะครับ ข้างหน้าเป็นวัดครับ ตรงนี้มีซุ้มวัดซ้อนๆกันครับ ผมก็จะ เลี้ยวซ้ายเข้าตรงซุ้มวัด เกตุมดีศรีวรารามครับ ตรงนี้ครับ ก็ขับ เข้ามาในวัดก็ขับตรงไปตามถนนที่อยู่ในวัดครับ ตรงไปเรื่อยๆครับ นี่เป็นถนนภายในวัดเกตุมดีศรีวรารามครับ ชื่อยาวซะหน่อยครับ <laughs> เรียกยาก เป็นถนนคอนกรีตครับ ผมก็ ขับลัดเลาะไปตามกำแพงครับ กำแพงวัดครับ บรรยากาศถนนก็จะเงียบๆอย่างนี้ครับ เพราะว่า มันไม่ใช่ถนนเส้นหลักครับ ผมก็จะเลี้ยว ซ้ายครับ เพราะว่า ด้านขวาน่าจะเป็นทางตันครับ ก็เลี้ยวซ้ายมาก็เป็นถนนคอนกรีตเลียบกำแพงมาครับ ฝั่งขวาก็จะเป็น เป็นต้นไม้เป็นป่าละเมาะครับ เป็นที่ดินว่างๆครับ ก็ขับโค้งไปตามถนนครับ พื้นผิวถนนก็เป็นถนนคอนกรีตก็จะขรุขระครับ ขรุขระเป็นบางช่วงครับ มีหลุมมีบ่อข้างหน้าเหมือนเป็นโรงพยาบาลครับ น่าจะเป็นโรงพยาบาลวัดเกตุมนั่นแหละครับ ก็มีคนมาใช้บริการเยอะพอสมควรครับ แถวนี้น่าจะเป็นเขตของตำบลบางโทรัตน์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับ ดูตามแผนที่ครับ ตอนนี้ผมน่าจะพ้นเขตบริเวณวัดมาแล้วครับ ก็ขับไปตามถนนเส้นเล็กๆครับ เป็นถนนคอนกรีตครับ มีหอพัก แล้วก็มีเหมือนไซต์ก่อสร้างครับ ข้างหน้าเป็นทางโค้งครับ โค้ง โค้งขวาครับ มีซุ้มเหมือนร้านอาหารครับ แล้วก็มีบ่อน้ำอยู่ด้านหลังครับ ผมก็ยังขับตรงไปเรื่อยๆครับ ตามถนน ข้างหน้าก็จะเป็นเหมือนโรงงานครับ แถวนี้ก็จะเงียบๆซะหน่อยครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ถนนหลักเป็น น่าจะเป็น เป็นเขตหมู่บ้าน เขตชุมชนอะไรสักอย่างครับ ผมก็จะเลี้ยวซ้ายครับ ไปตามถนนคอนกรีตครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะมุ่งหน้าไปตรงไหนครับ สองฝั่งก็จะประมาณนี้ครับ มีบ้านเรือนผู้คนเป็นบางช่วงครับ ผมจะเลี้ยว เลี้ยวซ้าย เข้าถนนบางพลีหนึ่งครับ ถนนบางพลีซอยหนึ่งครับ พอออกมาถึงแถวนี้ก็เวิ้งว้างใหญ่เลยครับ ก็คือไม่มีบ้านเรือนผู้คนเลยครับ มีแต่ป่าละเมาะครับ เป็นที่ว่างๆครับ ป่ารกๆครับ ผมไม่ไปต่อครับ ผมย้อนกลับมาจากถนนบางพลีหนึ่งครับ แล้วก็มาเลี้ยวขวา เพื่อที่จะมุ่งหน้าออกไปสู่ถนนพระรามสองครับ ดูตามแผนที่ครับ ผมก็จะขับตรงไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับมองเห็นถนนพระรามสองแล้วครับ อยู่ข้างหน้าครับ เลยซุ้มประตูที่มีหลังคาสีขาวๆนี่ออกไปครับ ผมก็จะเลี้ยวซ้ายไปตามถนนพระรามสองครับ ตอนนี้ผมก็เข้าสู่ถนนพระรามสองที่จะมุ่งหน้าไปทาง สมุทรสงครามทางเพชรบุรีครับแล้วผมก็จะชิด ขวาครับเพื่อที่จะ ไปกับรถข้างหน้าครับเป็นยูเทิร์นครับ นี่ครับยูเทิร์น ก็ไม่ใช่ เป็นสะพานเกือกม้าครับเป็นยูเทิร์นที่ อยู่บนพื้นถนนปกติครับ แต่ว่าเขาจะเอา เอาเหมือนกรวย สี สะท้อนแสงครับมากั้นไว้เพื่อที่จะ เป็นเลนให้สำหรับรถที่จะกลับรถครับก็ถือว่า ปลอดภัยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับ ผมว่าตรงไหนที่มีถนนกว้างๆแล้วก็เป็นยูเทิร์นข้ามเกาะปกติ ไม่สะดวกที่จะสร้างอุโมงค์หรือว่าสร้างสะพานกลับรถก็ ทำแบบนี้ก็ได้ครับเอาเบลิ เอากรวยมาวาง เพื่อเปิดช่องทางเปิดเลนให้รถที่จะขับรถครับจะได้ไม่ต้องขับรถไปตัดหน้ารถที่มาทางตรงครับก็จะเพิ่มความปลอดภัยขึ้นมาอีก ระดับหนึ่งครับ ขับรถข้ามฝั่งมาแล้วบนถนนพระรามสองผมข้ามมาอีกด้านแล้วผมก็จะชิดซ้ายครับออกคู่ขนานครับตรงนี้ครับ <laughs> ก็ไม่ได้วิ่งในทางหลักครับก็จะวิ่ง ทางคู่ขนานครับ รถมันจะได้ไม่เยอะครับขับไปเรื่อยๆครับ ถนนช่วงนี้ก็จะโล่งๆครับ ขับสบายๆครับ ข้างหน้าถ้าตรงไปครับถ้า วิ่งอยู่ในทางหลักก็จะไปทาง กรุงเทพทางมหาชัยครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็อยู่ บนถนน ทางคู่ขนานครับเป็นทางคู่ขนานที่วิ่งสวนเลนครับ ก็อย่างที่บอกครับก็ต้องระมัดระวังครับดูลูกศรให้ดีครับ จะแซงจะเบี่ยงก็ต้องดูรถที่สวนทางมาด้วยครับเพราะว่ามันไม่ใช่ทางคู่ขนานที่ มีการเดินรถไปใน ทิศทางเดียวกับ ทางหลักครับ ข้างหน้าเป็นป้ายจุดกลับรถใต้สะพานครับผมก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยตรงนี้ครับ เข้ามาในซอย ที่เขียนว่าเป็นถนนบางสะแกครับ ผมก็ขับตรงไปเรื่อยๆครับผ่านหมู่บ้าน แล้วก็มาเจอสามแยกตรงนี้ครับผมก็จะเลี้ยวซ้ายอีกทีครับไปทาง ไปตามป้ายโรงงานอาร์เคเดียฟู้ด จำกัด ขับมาตามเส้นทางนี้พอเลยบริษัทวัฒนชัยเซฟตี้การ์ด ผมก็จะ เลี้ยวขวาตรงสามแยกครับ ไปทาง
เข้า ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข
บริษัท
สามเจ็ดห้า
อาเคเดียฟู้ดจำกัดครับ พอเลยอาเคเดียฟู้ดก็จะโค้ง ซ้ายไปตามถนนแล้วก็มาผ่านวัด คลองซื่อครับข้ามสะพาน คลองท่าแร้งก็จะ ตรงมาเรื่อยๆก็จะมาออกสู่ถนนหมายเลขสามเจ็ดห้า แล้วก็ เลี้ยวซ้ายไปตามถนนครับก็จะมุ่งหน้า
กิโลเมตรครึ่งถึง โรงพยาบาลบ้านแพ้ว
ไปทางอำเภอบ้านแพ้วไปทาง นครปฐมไปกรุงเทพได้ครับ ครับบรรยากาศในแต่ละที่ย่อมไม่เหมือนกันและในแต่ละวันก็ไม่เหมือนเดิมครับขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับขอขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขเดินทางปลอดภัยทุกที่ทั่วไทยครับสวัสดีครับ